นี่ครับ Civic FC ครับ เบรกเดิมนะครับ ไม่เดิมครับ เบรกแต่งหมดจานหมดเกลี้ยงเลยนี่นะครับ เลยจัดชุดใหม่ไปครับ เป็นนี่ ย้ายค่ายเลยครับ Brembo_cayenne นี่6 pot นะครับ6ครับ สีดำนะครับหมุด S อุปกรณ์ครบครับ จาน Brembo แท้ครับ นี่กระไดแท้3ฮะ 3.7 Z ครับ จาน 365มิลลิเมตรครับ ขาครับอลูมิเนียม 6061 ครับ สายถักยิวนะครับ นี่อุปกรณ์ครบครับ ดูตอนใส่เสร็จอีกทีหนึ่งจานเก่าครับ นี่หมุดกลมนะ จานบางเลย อีกนิดเดียวก็แตกละ นี่จานใหม่ ชีวิตใช้ flashing เต็มระบบ โอ้โคตรหล่อ สีแดง ไปล้างล้อมาให้ด้วยครับ นี่แกสี DCM ล้อครับ เบรกสีแดงครับดำโอ้ยโคตรเข้า คือตอนนี้เสร็จแล้วครับ นี่โคตรสวย แต่งจัด 365 ล้อหน้าซ้าย ลูกค้าบอกเดี๋ยวมาเติมข้างหลังบ้างดีกว่า ใส่หน้าไปก่อนส่งงานครับ เรียบร้อย สีแดงมันเด่นว่ะ โคตรสวยอ่ะดูดิ ต่อ 67,000 บาทครับ หน้าข้างหลังเดี๋ยวเข้ามาเติม